ราชันพิชิตหล้าหนึ่งมรรคาสยบฟ้า ตอนที่ สามสิบหก ตัดเยื่อขาดใย เมื่อความลับนี้เผยออกมาเรียกได้ว่าทำให้หนิวโหย่วเต้าตกตะลึงจริงๆ เจ้าสำนักหรือ แม้แต่หลับฝันหนิวโหย่วเต้าก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตนจะได้กลายเป็นเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์เพียงเพราะถูกตงกัวเฮ้าหอรานรับเป็นศิษย์ในวัดร้างอย่างนั้นหรือ หนิวโหย่วเต้าต้องใช้เวลาสักพักถึงค่อยๆทำความเข้าใจความลับนี้ได้แต่ก็ยังรู้สึกยากจะเชื่อได้อยู่ดี ในตอนนี้หลายเรื่องที่ไม่เข้าใจในที่สุดก็เข้าใจแล้วข้อสงสัยจำนวนมากในที่สุดก็ได้รับความกระจ่างแล้ว ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดพอถังสู้สู้พบหน้าตนก็ลงมือหมายปลิดชีพโดยไม่ให้โอกาสเขาได้อธิบายเลย ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดต้องกักบริเวณตนไว้ในสวนดอกท้อไม่ให้ติดต่อใครหน้าไหนจากโลกภายนอกเลย นั่นเป็นเพราะไม่อยากให้เขารับรู้ถึงสถานการณ์ของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ไม่อยากให้เขาทราบถึงกฎของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ไม่อย่างนั้นหากเขาหนีออกมาด้วยกฎที่บัญญัติไว้ของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์จะทำให้ควบคุมเขาไม่ได้ ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดจู่ๆถึงเรียกตนไปที่วังสวรรค์พิสุทธิ์จากนั้นซักถามต่อหน้าบรรดาศิษย์ว่าตนยินดีขึ้นเป็นเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์หรือไม่ นั่นเป็นเพราะมีเจตนาวางกับดัก กดดันเขาไม่ให้รับตำแหน่งเจ้าสำนัก ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดจู่ๆถึงบังคับให้ตนแต่งงานกับถังอี พูดกันตามตรงคือทำไปเพื่อมอบคำอธิบายให้แก่ทั้งสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เอาเปรียบตัวเขา อีกทั้งเพื่อให้ถังอีขึ้นรับตำแหน่งเจ้าสำนักได้อย่างชอบธรรมและสมเหตุสมผลยิ่งขึ้น ให้เจ้าสำนักเป็นภรรยาเขามิใช่เหตุผลที่ดียิ่งหรอกหรือ ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดถึงไม่มอบทรัพยากรสำหรับฝึกฝนให้ตัวเขาที่นับเป็นศิษย์ของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์เลยแม้แต่น้อย คงกลัวว่าถ้าเขาสภาวะเขารุดหน้าขึ้นมาแล้วว่าจะปกปิดเรื่องบางเรื่องไว้ไม่ได้อีก ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดถึงต้องสั่งฆ่าตนนอกสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ทั้งสำนักสวรรค์พิสุทธิ์มีคนมากมายคอยมองดูอยู่ ในสถานการณ์ที่ตัวเขาไม่ได้ฝ่าฝืนกระทำความผิดใดๆใครจะกล้าลงมือสังหารเขาที่เดิมทีสมควรได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักในพื้นที่สำนักสวรรค์พิสุทธิ์เล่า ด้วยเหตุนี้จึงผลักไสเขามาให้ทางซางเฉาจง ด้วยสถานการณ์ของซางเฉาจงในเวลานี้ หากเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นก็มิใช่เรื่องผิดปกติอันใด หนิวโหย่วเต้าก็เข้าใจแล้วเช่นกันว่าเหตุใดถังสู้สู้ถึงต้องสังหารตนให้ได้ก็เป็นอย่างที่ซ่งเหยี่ยนชิงว่ามา คนมากมายในสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ต่างทราบดีว่าตำแหน่งเจ้าสำนักของถังอีได้มาอย่างไม่โปร่งใส ผู้ใดจะกล้ารับประกันว่าภายภาคหน้าจะเกิดเหตุการณ์อันใดที่ทำให้มีคนหยิบยกเรื่องนี้ออกมาพูดหรือไม่ ดังนั้นหลังจากถังอีครองตำแหน่งเจ้าสำนักอย่างมั่นคงแล้ว เขาจึงกลายเป็นตัวปัญหาและหากต้องการรักษาความสมานฉันท์ภายในสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ไว้ ก็จำเป็นต้องกำจัดเขาทิ้งเสีย เฮ้อเฮ้อช่างน่าเศร้าช่างน่าขันหนิวโหย่วเต้าสายหน้าพลางถอนใจเบาๆแล้วยิ้มออกมาในรอยยิ้มเจือความขมขื่นไว้หลายส่วนเพราะต่างฝ่ายต่างเสแสร้งใส่กันผลสุดท้ายจึงกลายเป็นเช่นนี้ ยืดเยื้อวุ่นวายกันมาตั้งนานที่แท้เขาต่างหากที่ควรได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ คันช่องที่ตงกัวเฮ้าหอรานมอบให้เขาบานนั้นไม่จำเป็นต้องส่งมอบให้ถังมู่และไม่จำเป็นต้องมอบให้สำนักสวรรค์พิสุทธิ์เขาเก็บไว้เองก็มีค่าเท่ากันหากสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ซื่อตรงเปิดเผยให้เขาขึ้นเป็นเจ้าสำนักให้การสนับสนุนเขาและมอบทรัพยากรฝึกฝนให้อย่างเต็มที่เขาคิดว่าตนย่อมตั้งใจฝึกฝนและยึดถือสำนักสวรรค์พิสุทธิ์เป็นบ้านของตนในโลกใบนี้แน่นอนจากนั้นตัวเขาก็ต้องตอบแทนสำนักอย่างสุดความสามารถเดิมทีสมควรเป็นเรื่องที่ดีงามยิ่งแล้วใหญ่ต้องทำให้กลายเป็นเช่นนี้ด้วย หยวนกังเงียบงันไม่พูดจาก่อนหน้านี้ได้ฟังเรื่องราวบางส่วนมาจากเต้าเหยี่ยอแล้วแต่ก็ไม่คิดเลยว่าเบื้องหลังจะมีความลับเช่นนี้ซ่อนอยู่ ซังซูชิงที่อยู่ใต้หมวกม่านแพรมองหนิวโหย่วเต้าด้วยแววตาเปี่ยมความเห็นใจครั้งแรกที่พบคนผู้นี้ในสวนดอกท้อนางหลงนึกว่าคนผู้นี้ใช้ชีวิตเสรีลอยชายไม่นึกเลยว่าจะถูกกักบริเวณอยู่ที่นั่นมาเป็นเวลานานไม่เคยลงจากเขาเลยแม้แต่ก้าวเดียว ซังเฉาจงเองก็คิดไม่ถึงเช่นกันว่าคนที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้เดิมทีควรได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์แต่กลับถูกคนอื่นช่วงชิงเอาตำแหน่งเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ไปโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่อีกทั้งยังมาดักสังหารเขากลางทางอีกการเสแสร้งวางอุบายใส่กันไปมานั้นช่างอันตรายจริงๆหลานรั่วถิงถอนใจเบาๆเอ่ยว่าข้าพอจะทราบกฎของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์อยู่บ้าง ที่บัญญัติกฎไว้เช่นนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแข่งแย่งชิงดีกันในสำนักจนเลยเถิดไปเจ้าสำนักแต่ละรุ่นล้วนถูกกำหนดตัวโดยเจ้าสำนักรุ่นก่อนๆเพื่อป้องกันมิให้ผู้ที่มีความอาวุโสคนอื่นๆเข้ายึดกุมอำนาจอย่างเหล่าผู้อาวุโสเองก็มีกฎสำนักคอยควบคุมถ่วงสมดุลเช่นกันหากเลื่อนขั้นขึ้นเป็นผู้อาวุโสแล้วว่าจะเสียสิทธิ์ในการสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักไปอย่างถาวรจนปัญญาที่ไม่มีกฎรอบคอบรัดกุมอย่างสมบูรณ์แบบอยู่บนโลกนี้สุดท้ายก็ยังมีคนใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ได้อยู่ดี สรุปแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งสามต่างแน่ใจแล้วว่าหนิวโหย่วเต้าผู้นี้เป็นศิษย์ที่ท่านตงกัวรับเข้ามาด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ศิษย์น้องไม่เกี่ยวกับข้าเลยนะไม่เกี่ยวกับข้าเลยจริงๆข้าก็ทำตามคำสั่งเหมือนกันศิษย์น้องช่วยข้าที ซ่งเหยี่ยนชิงที่นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นพยายามปัดความรับผิดชอบให้พ้นตัวบาดแผลเขาไม่ได้ร้ายแรงแค่ภายนอกเท่านั้นแต่ภายในก็บาดเจ็บสาหัสด้วยเช่นกันเสียเลือดมากเกินไปสีหน้าเผือดซีดไร้ซึ่งสีเลือดคร่ำครวญขอความช่วยเหลือ ทุกคนมองไปที่หนิวโหย่วเต้าอยากรู้ว่าเขาจะจัดการยังไงถึงอย่างไรวันนี้ก็นับว่าผูกความแค้นกับตระกูลซ่งไปแล้วสองขาและหนึ่งแขนถูกตัดขาดเท่ากับซ่งเหยี่ยนชิงพิการไปแล้วตระกูลซ่งไหนเลยจะยอมเลิกราแต่โดยดี ดูแล้วตัวหนิวโหย่วเต้าเองก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะหาเหตุผลมาทำให้ตระกูลซ่งรามือได้ด้วยเช่นกัน หนิวโหย่วเต้าไม่สนใจคำอ้อนวอนของซ่งเหยี่ยนชิงกุมกระบี่หันกายกลับไปช้าๆหยวนกังสาวเท้าก้าวเข้าไปย่อตัวลงประคองซ่งเหยี่ยนชิงซ่งเหยี่ยนชิงรู้สึกราวกับได้รับการอภัยโทษหลงนึกว่าเขากำลังจะช่วยเหลือตนทว่ายังไม่ทันได้เอ่ยวาจาซาบซึ้งอันใดจู่ๆหยวนกังก็ชักมีดสั้นที่เหน็บอยู่บนต้นขาออกมาคมมีดเยียบเย็นปาดลงบนลำคอซ่งเหยี่ยนชิงโลหิตสายหนึ่งสาดกระจายจากนั้นสองมือพลันออกแรงเกิดเสียงดังกรอบหักคอของซ่งเหยี่ยนชิงไปศีรษะบิดหมุนเป็นวงกลมใบหน้าหันไปทางด้านหลังดวงตาเบิกโพลงให้ความรู้สึกกขอองค์การตายตาไม่หลับ พวกซางเฉาจงพูดอะไรไม่ออกกล้าลงมือสังหารทายาทตระกูลซ่งจริงๆหรือนี่หรือไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจะร้ายแรงแค่ไหน ต่อให้เก็บเขาไว้เป็นตัวประกันมันก็ยังดีกว่าสังหารเขานี่นา พวกเขาต่างมองออกแล้วนี่น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่หนิวโหย่วเต้าและหยวนกังกระทำเรื่องเช่นนี้ประสานงานกันอย่างรู้ใจหนิวโหย่วเต้าถึงขั้นที่ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงหรือให้สัญญาณใดๆหยวนกังก็ทราบว่าควรทำอย่างไร หยวนกังที่ลงมืออย่างหมดจดคล่องแคล่วเช็ดมีดสั้นกับเสื้อผ้าของซ่งเหยี่ยนชิงจนสะอาดก่อนจะสอดมีดสั้นเก็บเข้าไปในปลอกที่อยู่ตรงต้นขาหนิวโหย่วเต้าที่หันหลังอยู่เอ่ยสั่งการเบาๆอีกครั้งเอาตัวอีกสองคนที่เหลือไปสอบสวน หยวนกังพยักหน้ารับเงียบๆหันหลังสาวเท้าก้าวเข้าไปในวัดเรียกตัวสอวี่อีเทียนและเฉินกุยซั่วไป พฤกษารักสงบทว่าสายลมกลับพัดไม่หยุดหนิวโหย่วเต้ารำพึงด้วยความหดหู่ถือกระบี่เดินไปที่ริมเขาทอดสายตามองขุนเขาที่ทอดตัวดุจระลอกคลื่นแววตาเคร่งขรึม สามคนที่อยู่ด้านหลังสบตากันแอวบหนึ่งไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า พวกเขามักจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกกร้านโลกที่ไม่สมกับวัยจากตัวหนิวโหย่วเต้าภายใต้บุคลิกสบายสบายแฝงด้านที่โหดร้ายเอาไว้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องหลอกใช้ทหารองครักษ์แล้วทั้งสามคนล้วนมิใช่คนโง่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่บ่งบอกชัดเจนยิ่งนักเกรงว่ากระทั่งสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ก็คงไม่ทราบถึงความสามารถที่แท้จริงของคนผู้นี้ด้วยซ้ำมิเช่นนั้นคงไม่มีทางส่งพวกซ่งเหยี่ยนชิงมารนหาที่ตายเป็นแน่สำนักสวรรค์พิสุทธิ์กักบริเวณเขาไว้หลายปีแต่กลับไม่ล่วงรู้ถึงแก่นแท้ของคนผู้นี้เลยเส้นผมบังภูเขาโดยแท้ จากนั้นซางเฉาจงและหลานรั่วถิงเองก็ตามเข้าไปในวัดด้วยเหล่าพี่น้องตายไปกว่าสามสิบคนเรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องได้รับการสะสางไม่อาจปล่อยผ่านได้ ส่วนหนิวโหย่วเต้าที่เป็นตัวต้นเหตุทำให้เหล่าพี่น้องทั้งหลายต้องตายหลังจากพิสูจน์ได้แล้วว่าอีกฝ่ายเป็นศิษย์ท่านตงกัวจริงๆไม่ว่าจะขุ่นเคืองหรือไม่แต่ด้วยเห็นแก่หน้าท่านตงกัวจึงไม่สะดวกที่จะสืบสาวเอาความอีกต่อไปอีกอย่างก็ได้เห็นฝีมือของอีกฝ่ายแล้วต่อให้สืบสาวเอาเรื่องก็เกรงว่าคงยากจะทำอันใดอีกฝ่ายได้เรื่องนี้ทำได้เพียงปล่อยไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง ยามสายันตะวันรอนสายลมยามเย็นเป่าพัดม่านแพรซังซูชิงเดินเอื่อยๆไปที่ริมเขายืนเคียงข้างหนิวโหย่วเต้าถามอย่างเชิงว่าฝ่าซืออยากกลับไปทวงสิทธิ์ของตนที่สำนักสวรรค์พิสุทธิ์หรือไม่หนิวโหย่วเต้าทราบว่านางหมายถึงอะไรคงไม่พ้นเรื่องตำแหน่งเจ้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์สองมือประสานเข้าหากันยันกระบี่ไว้ด้านหน้าเอ่ยด้วยรอยยิ้มจางๆว่าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นทุกอย่างผ่านไปแล้วกระหม่อมไม่คิดจะกลับไปที่สำนักสวรรค์พิสุทธิ์อีก ซังซูชิงเอ่ยด้วยความประหลาดใจไม่กลับไปอีกจะสละตำแหน่งเจ้าสำนักไปเช่นนี้นะหรือเป็นเพราะถังอีอย่างนั้นหรือหนิวโหย่วเต้ายักไหล่ไม่เกี่ยวกับถังอีพายาคเดิมทีก็เป็นเพียงความบังเอิญจากโชคชะตาเท่านั้นแซ่หนิวไหนเลยจะคู่ควรรับตำแหน่งเจ้าสำนักได้ ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องราวมันก็กระจ่างชัดอยู่แล้วเรื่องบางเรื่องมิใช่สิ่งที่ถังสู้สู้จะทำคนเดียวได้เนื่องเพราะมีกฎสำนักบัญญัติเอาไว้อยู่ถังสู้สู้จะปิดฟ้าด้วยมือเดียวหนึ่งได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่านางได้รับความเห็นชอบจากคนอื่นๆในสำนักแล้ว ในเมื่อทั้งสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ล้วนไม่อยากให้กระหม่อมเป็นเจ้าสำนักในเมื่อไม่มีใครต้อนรับกระหม่อมแล้วเหตุใดกระหม่อมต้องวิ่งกลับไปโดนรังแกเหตุใดต้องกลับไปสร้างความลำบากใจให้แก่ผู้อื่นและตัวเองอีกละพะยะค่ะ ไม่รู้ว่าตัวนางคิดไปเองหรือเปล่าซังซูชิงรู้สึกว่าในคำพูดที่ฟังดูสง่างามประโยคนี้เจือความหมองหม่นเอาไว้ฝ่าซือใจกว้างนักแล้วว่าจะทำอย่างไรกับถังอี ถึงอย่างไรนางก็เป็นภรรยาที่ท่านวิวาด้วย สำคัญด้วยหรือทุกคนต่างไม่อยากพบหน้ากันอีกมันเป็นอดีตไปแล้วพะยะค่ะหนิวโหย่วเต้ายิ้มมุมปากเย้ยหยันตนเองซังซูชิงลังเลที่จะพูดนางยังอยากถามเขาว่าเตรียมจะจากไปแล้วใช่หรือไม่ทว่าพอคำพูดมาถึงริมฝีปากสุดท้ายก็พูดไม่ออกอยู่ดีไม่อยากจะเอ่ยมันออกมา ผ่านไปไม่นานหยวนกังก็กลับมาเขามองซังซูชิงแอวบหนึ่งจากนั้นยืนเงียบอยู่ข้างกายหนิวโหย่วเต้า ซังซูชิงรู้ความยิ่งนักมองออกว่าทั้งสองอยากคุยกันตามลำพังจึงเป็นฝ่ายหาข้ออ้างปลีกตัวไป เมื่อซังซูชิงไปแล้วหยวนกังจึงเอ่ยกับหนิวโหย่วเต้าด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเต้าเหยี่ยอสองคนนั้นมีศักดิ์ศรีกว่าซ่งเหยี่ยนชิงปากค่อนข้างแข็งเรื่องจิปาถะอย่างอื่นล้วนแต่สารภาพออกมาจนหมดแต่เรื่องเกี่ยวกับสำนักสวรรค์พิสุทธิ์กลับไม่ยอมปริปากเอ่ยถึงแม้แต่ประโยคเดียวถ้าอยากจะง้างปากพวกเขาอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยหนิวโหย่วเต้าโบกมือเล็กน้อยช่างเถอะปล่อยตัวซับปล่อยพวกเขากลับไป หยวนกังเอ่ยเตือนภูมิหลังของซ่งเหยี่ยนชิงไม่ธรรมดาข้าปิดปากสองคนนี้จะดีกว่าที่เมื่อครู่เขาไม่ยอมพูดต่อหน้าซังซูชิงก็เพราะเรื่องนี้หนิวโหย่วเต้าเข้าใจความคิดเขาหากปล่อยสองคนนั้นกลับไป ทั้งสองย่อมต้องไปบอกเรื่องที่ซ่งเหยี่ยนชิงสิ้นชีพด้วยน้ำมือเขาอย่างแน่นอนและจะเป็นเหตุให้ตระกูลซ่งตามมาล้างแค้นทว่าเขายิ้มเล็กน้อยส่ายหน้าพลางเอ่ยว่ามีคนเห็นเหตุการณ์เยอะขนาดนี้ถ้าจะฆ่าปิดปากคงต้องฆ่าทุกคนที่นี่ให้เกลี้ยงยิ่งไปกว่านั้นคือสำนักสวรรค์พิสุทธิ์รู้แก่ใจดีว่าทั้งสามคนมาทำอะไรจัดการปัญหายุ่งยากของทางสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ก่อนหวังว่าตระกูลซ่งจะไม่รู้เรื่องนี้และหวังว่าถังสู้สู้จะหลอกตระกูลซ่งได้ไปพาสองคนนั้นมาฉันอยากฝากข้อความกลับไปกับพวกเขา หยวนกังเห็นว่าเขาตัดสินใจแล้วจึงไม่พูดอะไรอีกกลับเข้าไปในวัดพาตัวสอวี่อีเทียนและเฉินกุยซั่วที่ถูกมัดมือภายไล่หลังออกมา พอเห็นศพของซ่งเหยี่ยนชิงที่อยู่ด้านนอกทั้งสองพลันหนาวเยือกอยู่ในใจต่างมีสีหน้าหวาดผวากังวล หนิวโหย่วเต้าหันกลับมาพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมรบกวนพวกท่านทั้งสองนำข้อความของข้าไปถ่ายทอดต่อสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ด้วยสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ลงมืออย่างไม่ไว้ไมตรีเช่นนี้ข้าก็ไม่มีอะไรจะกล่าวเช่นกันด้วยระลึกถึงพระคุณอาจารย์ข้าจึงไม่ผูกใจเจ็บแต่นับจากนี้เป็นต้นไปข้ากับสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ขาดกันไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป บอกให้พวกเขาวางใจได้ข้าไม่สนใจตำแหน่งเจ้าสำนักไม่มีทางกลับไปที่สำนักสวรรค์พิสุทธิ์อีกหวังว่าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์จะไม่มาหาเรื่องข้าอีกเช่นกันอย่าได้บีบคั้นข้าอีกมิเช่นนั้นข้าจะเปิดเผยเรื่องเลวร้ายทั้งหมดของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ออกไปให้คนทั่วล่าเป็นผู้ตัดสิน พูดจบก็โบกมือคราหนึ่งปล่อยพวกเขาไป จุลภาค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  หนึ่ง ปิดฟ้าด้วยมือเดียวใช้อำนาจปกปิดความผิดด้วยคิดว่าจะไม่มีใครล่วงรู้ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ